ได้ยังไงอ้าว
ไปได้ได้เหรอคะดิ เดี๋ยวนี้อีกเม็ดหนึ่งมันมันแตก เศษมันแตกค่ะดิ
แตกเอาเอาไว้
มาทำมาจากเอา
มันถึกน้ำมันแตกง่ายได้ดิ
เบื่อแล้วบ่ เอาเซาะอีก
ซอยไปเถอะ น้อยก็เอาเอาไปไว้ให้คน
เดี๋ยวได้มาเอาได้ไหม
ไปสกัดได้ไหม บอลอด
ทีนี้ควัดเอาเอาไปแล้ว ข้อบุเป็น
เดี๋ยวไปเอาตัวนะ
เดี๋ยวเจ๊กเขาเบิกด้วย
การมนต์เด้อครับ
ได้แล้วเออได้สี่เม็ด
อันนี้ก็เราได้แล้วค่ะ
เออ ยายนี่นะ
เราได้สีนี้คนได้สี
ได้เบิ่ง
บ่ได้ก็มาใหญ่
ค่อยเด้อคนยังบ่ได้
แต่กูบ่ได้มันใหญ่
ง่าย
เราให้กัน
เออหัวใหญ่ๆหัวใหญ่ของยีกูหัวใหญ่เออนี่นี่แหละบ่ได้มีผู้ใดได้หัวใหญ่เลย
ซ้ำกันยายเจ้า
ใหญ่ของเจ้า เออใหญ่
ใช้ยายของเจ้า
ไปเอาไปเอาอ๋อไปเอาเดี๋ยวยังบ่ได้ค่ะ
ค่อยเด้อยังบ่ได้
เอาเอามาเจ๊กูที่ยังบ่ได้นี่ค่ะ
ป้านี่น้องให้นะกุหลา
อ๋อนี่มานี่อ๋อ
ว่าข้ามึงดูมันเป็น